ฮัลโหลสวัสดีบ๊ายบายครับผม พอดีขี่มาเห็นดอกไอ้ บ้านผมจะเรียกตุ้มหูนะครับผมแต่ที่อื่นเรียกอะไรผมไม่รู้นะกินเยอะครับผมเนี่ยนะครับดอกเนี้ยนะครับจะคือกินจะนานหน่อยนะครับผม แต่เราไม่ต้องเฝ้านะฮะคือไม่ต้องมองแบบที่กล้องผมถ่ายนะครับผม ถ้ามันกินเยอะนะฮะ นั่งให้ต่ำที่สุดนะครับผมนี่นะครับ เรามองไว้อย่างนี้นะครับผม เห็นไหมฮะถ้าเกิดมันบินขึ้นเนี่ย มันจะไปเลยนะครับ มองบนอากาศกึ่งดอกนะฮะ เดี๋ยวขอดูตัวนะครับผม อ่าไปแล้วครับสองตัวนะครับ บินไวนะครับผมมีเลือดหลบลมแล้วก็ มันได้กลิ่นหลังมิ้มที่ผมตีด้วยนะ ไปนี่ครับกลางหน้าจอนะครับผมมีมีต้นโพอยู่ต้นหนึ่ง มีเลียดไปเนี่ยนะครับผมแต่แต่อาจจะเลียดไกลนะครับผมเพราะลมแรงด้วยนะ ไปครับผมไปลุ้นดูกันนะครับผม ตอนนี้ผมตามมาจากจุดที่ผมดูตัวหน้ากล้องเนี่ยนะครับ มันบินเลียดมานะฮะ หลังนี้ไม่ไกลเหมือนเมื่อวานครับผม ประมาณเกือบห้าร้อยเมตรครับผมห้าร้อยเมตรก็ว่าได้นะฮะ นี่ครับบินออกจากพุ่มนี้นะฮะ ไปครับผมลุ้นกัน ไม่รู้ว่าใหญ่หรือเล็กนะฮะ แต่คิดว่าคงไม่มีผึ้งอ่อนแล้วนะครับเพราะว่า ส่วนมากจะเป็นผึ้งที่แก่แล้วนะครับ รกครับผม อยู่คุ้มนี้แน่นอนนั่นครับลงไปแล้วฮะ ลุ้นครับผม เนี่ยนะครับอยู่ตรงนี้นะฮะ อันนี้ไม่ได้เตรียมไว้นะครับผม โอ้โหหากว่าจะเจอแต่ละหลัง <laughs> ก็แย่อยู่นะครับ ยังไม่เห็นรังครับผม ไหนอ่ะ ยังไม่เห็นครับ อ๋อนี่ครับผม เกาะอย่างเงี้ยนะครับ อ่าต้องเจาะมุ่นเข้ามานะครับผมมันรกนะครับ เครือเถาเยอะฮะ นู่นครับผมผึ้ง ดูดูตัวไอ้ดอกตุ้มหูเมื่อกี้นะครับผม ครบเรียบร้อยนะฮะผมเตรียมมาแล้วนะครับ นี่ครับผม นิดๆหน่อยๆก็ใช้ได้นะครับผม โอ้โหแก่ครับผม น้ำไม่ดีเลยนะครับ เออแก่ครับผม นี่นะฮะเดี๋ยวผมก็ยาวนะครับผม พอได้กินครับผมน้ำก็พอมีนิดๆ ไปครับเดี๋ยวตัดลงมานะ อยู่สูงประมาณเกินเอื้อมนะครับผม อืมเนี่ยครับผม ทีแรกนึกว่าโอเคนึกว่าใช้ได้นะครับ แต่แก่ครับผม เดี๋ยวมันต้องตัดใส่ถุงนะครับ ไปครับขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมนะครับ ขอตัดนะฮะสวัสดีครับผม